เราจะไปล่า Reaper แบบโซโล่กันฮะ ไปเจอคลิปมาเขาปาระเบิด Trailblazer ปะอ่านว่าอะไรสักอย่าง ลูกเดียวจบเลยโคตรชิล จะเป็นยังไง ไปชมกันเลยครับ เอ้า นึกว่ากดโซโล่ โอ้โห สวยแล้ว แล้วเราเอาของมากะจะไปล่าแบบ Reaper โซโล่ซะหน่อย เอ่อ อยากได้ อยากได้ Reaper
อากาศมันร้อน
ไอ้
แต่มีอุ่นอยู่
โอ้ สวัสดีครับ คนไทยนะครับ อยากฆ่า Reaper จังเลยครับผม
ไทยครับพี่ชาย
พาไปได้ไหม
ไปไหนครับ
Reaper ครับผม Reaper พอดีผมเอาระเบิดมานึกว่ากดโซโล่
ระเบิดอะไรครับ
ไอ้ Deadline ครับ อุ้ยอุ้ยน่ากลัว น่ากลัว ไปแล้ว อย่าหันมานะ ไอ้หนู หยุดหยุดหยุดเฮ้ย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  โดนเหยียบ โดนเหยียบ อ่ะ ไปแล้ว ไปแล้ว ไป แป๊บนึงเพื่อน ไปเก็บจะโดนจิ้มไหมเนี่ย เอาเลยครับ เอาเลยครับ เก็บเลยครับ แบ่งกันครับ โอ้ ไหน เฮ้ย ข้างหลังข้างหลัง เฮ้ย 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 แป๊บนึงเพื่อน
หลังบ้านแล้วหลังบ้านแล้วตัวหนึ่ง
แป๊บแป๊บ แล้วเราวิ่ง วิ่งอยู่เพื่อน เฮ้ย ดาวมัน
เหลือเหลือตัวเดียวแล้ว
โอเค หมดแล้วปะ
หมดแล้วหมดแล้วหมดแล้ว
มองไม่เห็น อ้อม อ้อมเลยอุ้ย ประชิด ประชิดเลย ประชิดเลย โอ้โห อีตี้ เออ มันยิงผมแล้ว เออ มันชุบครับ มันชุบ อยู่ฝั่งนี้
ผมไม่มีอ่ะแบบเนี้ย
มันชุบฮะ ตรงนี้ตรงนี้ เออ แก้มือแก้มือ เราต้องไปล่า Reaper ให้ได้ฮะ ชึบ เฮ้ย เดี๋ยวเดี๋ยว ใจร้าย reload ปะเนี่ย เออ reload เฉยเลยเอ้าไม่นี่หว่า ชึบ ชึบ Reaper ไหม โอเค นี่เราไปดูคลิปมาเขาใช้ระเบิดอันนี้ อันเดียวจบ แต่มีคนอยู่ตรงนี้ว่ะ นี่ เอาไอเดีย อืม อื
Raider, there by the fort.
ม เอานี่ก่อนแล้วกัน หยุดหยุด Reaper หลุดหยุด ต้องโยนให้มันเป็นยังไงนะโยนให้มันเป็น เส้นๆ หยุดนิ่งๆดิหยุดนิ่งๆดิ ได้ไหมเนี่ย สวยละ <laughs> สวยแล้ว mission fail เอาอย่างนี้เพื่อน รีบรีบ มาเร็วมาเร็ว เฮ้ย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  ชึบชึบ หืมหืมหืม หืม mission fail โอ๊ย อะ ระเบิดไปกิน เฮ้ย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  โอ้ย ป่าเอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวโอ้ ทำไมการล่า Reaper นี่มัน ลำบากจังวะ ไหนแล้ววะ มองไม่เห็น มันมีคนอยู่ใกล้ๆเราด้วยนะเนี่ย เฮ้ยเฮ้ย เอ เอ้ย เอ้ย ระเบิดดิ ระเบิดเถอะ เฮ้ยเฮ้ย อย่าอย่า <laughs> นั่นไง นั่นไง เอารู้แล้ว มีคนมา ใช่ป่ะ ใช่ป่ะ โอ้ นี่ไง ไอ้หนูนี่ ไปไหนเพื่อน ไปไหนเพื่อน สวยแล้วเรา เออ mission fail โอ้ย มันมีอาถรรพ์อยู่ว่าถ้าเราเอาของเต็มลงเราจะแพ้ ฉะนั้นเราต้องเอามาแค่เนี่ย หอมปากหอมคอ รอบนี้แหละ Leaper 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 อยู่ไหน เสียงฝีเท้าของเจ้า เดี๋ยววะ โอ้ย มีลูกสมุน เรายิงมานี่ดีกว่า มานี่มานี่ไอ้หนู มานี่มานี่ไอ้หนู มาดิ เอา เอายังยิงนัดเหรอ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย มาจะขึ้นมาก็ขึ้นมา โอ้ดูมันหลอกล่อ เฮ้ยชิชิเจาะฮึบฮึบไปแล้ว เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว นี่มานี่ ไอ้หนูเห็นพี่ไหม เฮ้ยเฮ้ย เอาไง เอาไง มาไม่มา เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เอาวืด ขี่ มันไม่เห็นเหมือนในคลิปเลยวะ หืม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  ยิงสด เฮ้ย อ้าวมาดีเข้ามาไม่ได้เหรอเข้ามาไม่ได้เหรอ เฮ้ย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  โดนไหมเนี่ย โอ้ย <laughs> มันไม่มีที่ให้เราบังเลยเหรอ มีทางเข้าปะเฮ้ยเฮ้ยโคบมาอีก โอ้โห เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย โอ้ อืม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  หืมหืมหืม หืม ยิงสด อู้ โอ้ย สวยละสวยละสวยละ เดี๋ยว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 อยาอยา เดี๋ยวเหอะฝากไว้ก่อนฝากไว้ก่อนตาหน้าตาหน้าเจอกัน มันยิงกันใกล้มาก แล้วผมปา ได้ไหม ไม่แปลกอีกทำไมไม่เหมือนในคลิปเลยวะ <laughs> เออ เดินชูดก่อนเลย อุ้ยวืดวืดวืด อุ้ยอุ้ยอุ้ย อย่าอย่า อุ้ย โอ้ อุ้ยวืดวืดวืด โอ้ยโอ้ยโอ้ย อย่าพึ่งอย่าพึ่ง โอ้โอ้ ดีมาดิรอบนี้มีที่กำบัง จะต้องแก้แค้น โอ้ยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย หืมหืม โอ้โอ้ แน่แน่แน่มีหยอกมีหยอก หืมหืม เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย โอ้ อุ๊ยแอบลำบากอยู่เนี่ยโหยิงติดแต่หิน หืมหืมหืม หืม เมื่อไรแตก เมื่อไรแตก เอ้ย don't don't shoot bro don't shoot เขาจะชูตเราไหม เอ้ย don't shoot เดี๋ยววะ เขาจะเป็นคนดีไหม แล้วเราอยู่ห้องคนเลว เราเป็นคนเลว เฮ้ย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  พี่ถ้าจะยิงก็รีบยิงผมตอนนี้นะเฮ้ยติดติด ขอแก้แค้นแป๊บขอแก้แค้นแป๊บ ขอแก้แค้นแป๊บ โอ้ยโอ้ย ยิงไม่โดนสักทีเว้ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย หืมหืมหืม หืมหืม หืมหืม มานี่ไอ้หนู อุ๊ย คนนั้นอยู่ไหนวะ <laughs> ระแวงหน้าระวังหลังเอ้ยระแวงหน้าระแวงหลัง พูดไม่ถูกแหละ เสร็จเสร็จอย่าไปอุ้ย โอ้ยหมดกระสุนโคตรเยอะ อืมอืม โอ้ย สติ๊ดยิงได้ไหม ปากปากนี่นี่ เอ๊โดนชูดโดนชูด ไป ต้องออกต้องออก เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย ได้ยิน ได้ยินเสียง Bo I come to kill you man Hello Are you Are you ready You need help Oh Okay <laughs> แล้วเรามียี่สิบนัด เดี๋ยวผมเอาของคุณมายิงมันให้นะ Come here come here come here เอา อืมยี่สิบนัดฆ่าได้ไหมวะเนี่ย ได้อีกตัวนะเนี่ย ขอดูกระสุนเขาหน่อย อุ๊ย คนไปของนู้นแล้ว ขอกระสุน ขอดูกระสุนก่อน โอเค เดินออกไปเพื่อน เออ นั่นแหละ อย่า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  สรุปมีคนมายิงเรา จบเลย เฮ้ย อันวิว มีกระสุนอีกไหม พี่เอามายี่สิบนัดจริงเหรอ มันฆ่า Leaper ได้เหรอวะ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยผิดผิดผิด มานี่ดิ เฮ้ยเฮ้ย อุ้ยว่าแล้ว แป๊บแป๊บ หืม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  หืมหืม เฮ้ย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 เอ้าทะลุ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 เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ขอเวลานอกขอเวลานอก ขอเวลานอก เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เออว้าติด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  อืมหืม นี่แน่นี่แน่ขาพังขาพัง ยิงวืดยิงวืด โอ้ยกระสุนหมดเร็วจังอะ มาเร็ว โดนเราไหมโดนเราไหม มองไม่เห็น <laughs> เอ้ย เอ้ย หยุดหยุด อย่าขยับ อ้าว พักก่อนไอ้หนูเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวเดี๋ยว โอ้ยเฮ้ยเฮ้ยอย่าอย่าอย่าทำเป็นเล่นไป อย่าทำเป็นเล่นไปเฮ้ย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  โอ้ยแขน <laughs> ว่าเอ้ย แล้วเราไม่ยอมแพ้ ต้องเจอ มานี่มานี่มานี่ ต้องสะกิดมันก่อนฮะหนึ่งที เดี๋ยวรอน้องมาใกล้ๆ เข้ามา ไอ้หนูพี่อยู่นี่ มาเร็วมาเร็วมาเร็ว อ่ะฮะ จังหวะนี้แหละโยน ได้ไหม ระเบิดปะ เรียบร้อยโอ้โหโคตรชิล <laughs> เทคนิคฮะ เทคนิคอะไรไม่รู้ <laughs> เรียบร้อยภารกิจเรา ล่า Leaper แบบชิวๆ จุ๊บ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 โอ้โห ง่ายเหมือนกันนะเนี่ย ชึบชึบ ชึบ อุ้ยได้สองอันเลยเหรอ เพพ็อกเก็ต ชึบชึบชึบโอเค ชนะและเราภารกิจสำเร็จ เดี๋ยวไปล่าคนก่อนครับ ค่อยออก เรามันแก๊งคนเลว กูได้ยินเสียงปืนแวบๆแถวนี้ พี่อยู่ไหนพี่ อยู่ไหน อยู่ไหนไม่รู้ ใครชนะ ใครชนะไม่รู้ เราลงไปเราตายแน่ <laughs> แล้วเราจะลงไปแบบเท่ๆ ฮึบ โอ๊ย เอ้า ไหนอะ อ๋อ อยู่นั่น เฮ้ย มีทั้งซ้ายทั้งขวา แกล้ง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  เออ มาดิ มาดิเพื่อน มาดิ มาดิ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย ไม่อยากออก ไม่อยากออก โอ้โห